หากว่าใครนะครับอยากดูผมเล่นเกมพากย์เกมพากย์สนุกกวนๆเนี่ยดูได้ที่ช่อง Postman เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ นั่งเล่าเรื่อง กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับไปชมคลิป5คลิปที่ถ่ายติดพญานาคเอาไว้ได้นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปวิดีโอกันนะครับถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้นะครับถ้าหากว่าทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราไปเริ่มคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับโดยคลิปวิดีโอแรกนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายได้โดยฝรั่งนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วงแรกนะครับเขาก็ถ่ายวิวถ่ายความสวยงามของวิวทิวทัศน์นะครับแต่เมื่อถ่ายไปได้สักพักนะครับคนที่ถ่ายเนี่ยก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำนะครับจนอยู่ดีๆนะครับสิ่งสิ่งนั้นได้โผล่พ้นน้ำออกมาและก็ว่ายด้วยความเร็วเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ
¿Qué es? ¿Ah?
คลิปวิดีโอนี้นะครับเกิดขึ้นที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายได้มานานมากแล้วนะครับถ่ายได้โดยนักท่องเที่ยวนะครับเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่มาพักอาศัยโรงแรมนะครับบริเวณแม่น้ำนะครับก่อนที่เขาจะตื่นเช้าขึ้นมา
เมตร
ดูวิวทิวทัศน์ชมบรรยากาศนะครับ
คลื่นน้ำ ขึ้นมา
เขาก็เห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำเขาจึงรีบนำโทรศัพท์มือถือนะครับ
น้ำ ว่าประมาณ มี
ขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอดังกล่าว
กันว่า
และเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวเนี่ยมีความยาวมากๆเลย
ระหว่าง พนักงานบริษัทกลางคุ้มครอง
และก็ว่าย ทวนกระแสน้ำนะครับ
ภัยจาก
คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไรไปดู
ท่อง กล้องวิดีโอ
พร้อมๆกันเลยนะครับ
การระยะห่าง นั้นว่ายอยู่ในน้ำนะคะนานกว่า 5 นาที ระหว่างนั้นนายวิศักดิ์แก้วสิริพนักงานบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดหนึ่งในนักท่องเที่ยวได้หยิบกล้องวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ระยะห่างประมาณ 200 เมตรรวมถึงนักท่องเที่ยวคนอื่นๆในเรือได้
ต่อมานะครับเป็นรูปภาพนะครับรูปภาพนี้นะครับถูกเผยแพร่ในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับโดยเจ้าของโพสต์นะครับได้ใส่รูปนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ได้ใส่เสียงบรรยายเหมือนข่าวนะครับโดยที่เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเรานะครับจะเห็นสิ่งที่มันเหมือนกับพญานาคนะครับโผล่ออกมานะครับเป็นบริเวณศีรษะของพญานาคนะครับโผล่พ้นน้ำออกมาเรียกได้ว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะครับสำหรับภาพนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอ ต่อไปกันดีกว่านะครับคลิปวิดีโอต่อมานะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ชื่อว่าแอบถ่ายพญานาคนะครับโดยคลิปนี้นะครับเหมือนผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาได้ตั้งใจนะครับแอบถ่ายพญานาคนะครับที่กำลังเล่นน้ำอยู่กลางแม่น้ำเลยนะครับโดยที่เราจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าสิ่งดังกล่าวนะครับที่เขาบอกว่าเป็นพญานาคเนี่ยมีการขยับค่อนข้างรุนแรงนะครับอยู่บริเวณกลางแม่น้ำนะครับโดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีรูปร่างเหมือนงูที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับดูจากสันหลังของมันอะไรของมันแล้วเนี่ยเรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่และก็ชัดมากๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลองไปรับชมคลิปวิดีโอเต็มๆพร้อมๆกันนะครับ คลิปวิดีโอต่อมาเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายของวันนี้นะครับถ้าหากว่าใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่มาจากแอปพลิเคชัน TikTok นะครับโดยคลิปนี้นะครับเจ้าของคลิปเนี่ยได้ตั้งชื่อคลิปเอาไว้ว่าพญานาคเล่นน้ำนะครับคลิปนี้นะครับก็มีความโด่งดังและก็ถูกแชร์กันไปเยอะมากนะครับโดยในคลิปนะฮะเราจะเห็นนะครับว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างนะครับมีเกล็ดสีทองมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับพญานาคเนี่ยกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับโดยที่บางช็อตนะครับเราก็จะสังเกตเห็นเกล็ดสีทองได้ชัดเจนมากๆก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับถ้าหากว่าชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับและถ้าหากว่าใครนะครับอยากดูผมเนี่ยเล่นเกมภาคกวนๆตลกๆนะครับก็ฝากช่อง Postman ด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นคลิปแนวใหม่ช่องใหม่ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ